ถ้าเรามีเราอยากจะให้กับคนที่เขาสู้ชีวิตแบบเราด้วยเอาง่ายๆประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะวัตถุดิบเยอะมากแต่เขาแค่ต่อยอมไม่เป็นอินดีมคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มี Innovation, ดีไซน์และเอ็มพายเป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ ของเราครับคือสนับสนุนความสําเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิดโซเชียลแอนนีฟไรส์ครับโดยกลุทธ์ิางการตลาดครับเรามุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับและสําคัญที่สุดครับเราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรมและนอกจากนี้ครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมเราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเษกษตรกรรวมถึงพันธมิตรที่สําคัญทา,ทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุนและผลิตวัตดุดิบซึ่งเป็นองค์ประก สำคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับเพราะความสําเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับธุรกิจครั้งแรกที่ทําก็6 0 0 0บาทจนสูงสุดที่ได้รับเลยก็หลายล้านบาทเพราะฉะนั้นเรื่องเงินนี่ผมว่าผมการันตีได้เลยว่ามันได้เงินเยอะมากมันอยู่ที่ว่าเราเราทำเราใช้แล้วเราฉลาดพอหรือเปล่าที่จะเก็บนะฮะถ้าทํางานประจําจริงๆเราจะได้อารมณ์แบบนั้นหรือเปล่าผมว่า เงินการยอมรับชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอิสรภาพที่ได้รับทั้งหมดมันรวมให้ผมค่อนข้างประทับใจในงานงานเครือข่ายแบบนี้ครับชีวิตน่ะมันอยู่ที่เราครับบางคนบอกอยู่ที่นู่นอยู่ที่นี่อยู่ที่ดวงดาวอยู่ที่ดวงชะตาอยู่ที่ที่พระเป็นเจ้าอยู่ที่อะไรก็แล้วแต่สำหรับผมผมคิดว่าชีวิตเมื่อเกิดมาแล้วน่าจะอยู่ที่เรา น่าจะอยู่ที่เราที่เราเป็นกระทำไม่ว่าเราจะเกิดมาจากแบบไหนอะไรไงก็ตามแต่มันอยู่ที่เราเป็นคนทำครับณแน่นี่และคุณคนับขอบคุณมากครับ